ตอนนี้ใจเขากำลังรู้สึกยังไงกับคุณ มาดูคนรักของคุณหรือคนคุยของคุณกันซิว่าใจของเขาตอนนี้กำลังคิดและรู้สึกยังไง ดูดวงส่วนตัวคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ใจของเขาตอนนี้ก็บอกเลยว่าเขายังพอใจในความสัมพันธ์นี้รู้สึกดีกับคุณมากเลยทีเดียวนะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้รู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งหรือว่าเขาพยายามทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้นแต่ก็ดูเหมือนว่าคุณจะยังไม่ค่อยพอใจ ลักษณะเนี้ยเขาอ่านคุณไม่ออกและเขาหลงคุณมากเลยทีเดียวนะคะ เขาไม่รู้จริงๆว่าคุณต้องการอะไรแต่ตัวเขานั้นเนี่ยอยากไปต่อในความสัมพันธ์ พลังงานนี้มีทั้งความผูกพันคุณชนะใจเขาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็อยากจะชนะใจคุณด้วยการทำอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้คุณรู้สึกดี เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคนคนนี้เขาอยากที่จะเรียนรู้จักคุณมากขึ้น อยากให้เรามีความสนิทสนมหรือว่าให้ความสัมพันธ์ของเรานั้นเนี่ยก้าวหน้าไปมากกว่านี้ เขารู้สึกดี เขาอยากให้คุณคุยด้วยเหตุผล ถ้ามีอะไรก็ตามนั้นเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าเขารอฟังอยู่ เพราะเขาอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ พอใจกับคุณมากเลยทีเดียวค่ะ